สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกําลังกายกันดีกว่าเอาย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกําลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกเาวานทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดโดดปืนจะหายไปกลวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นฟรี

จับเตารีดปิดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเอวต้องปิดปิดปิดซ้ายปิดปิดปิดขวาบิดปิดเปิดปปิดปิปิดเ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 ปิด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 ปดป ขาปั่นเสือหมอบบุ่มตัวลงเตรียมปัน่นยกขาช Background. Background. ูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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  คุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปปิดไปปัน่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะพื่อความปรรถนาดีจากที่สุด